เลี้ยงลูกยังไงให้เก่งทั้ง IQ และ EQ ครับ 1. ให้ความรักความอบอุ่น พ่อแม่ให้ความรักความเอาใจใส่ทำให้เด็กมีพัฒนาการที่ดีนะฮะทั้งสติปัญญาและอารมณ์นะครับ ข้อ 2 ครับ ถามตอบกับลูก เด็กมักจะขี้สงสัย และถามพ่อแม่บ่อยๆ เป็นสัญญาณที่ดี พ่อแม่อย่าเบื่อและรำคาญ เพราะการถามตอบจะช่วยให้เกิดกระบวนการเรียนรู้นะครับ ข้อ 3 ครับ เล่นกีฬา นอกจากจะทำให้ลูกร่างกายแข็งแรงแล้ว ยังช่วยฝึกความเร็วในการคิดวิเคราะห์ และกระบวนการคิดอย่างมีเหตุผลของลูกด้วยนะครับ ฝากคุณพ่อคุณแม่เอาไปปรับใช้ด้วยนะครับ